สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้Nonggames channel นะครับ จะพามาเก็บผักในสวนหลังบ้านนะครับ วันนี้จะเก็บได้อะไรมั่งนะครับ หลังจากที่โดนฝนกระหน่ำตก หลายวันซ้อนๆครับ ผักก็ได้รับความเสียหายนะครับ วันนี้ก็จะพามาเข้าสวนเก็บผักครับ วันนี้ว่าจะเก็บผักกาดออกนะครับ เพราะว่าสงสารเขาเหลือเกิน ผักกาดนี่เละหมดเลยครับ เดี๋ยวผมจะไปเก็บพริกก่อนนะครับ พริกก็หลังจากเก็บไปได้หลายวันแล้ว เขาก็จะเริ่มสุก ทยอยสุกออกมาเรื่อยๆนะครับ ลูกที่เขา นี่ครับ ลูกที่เขาสุกนะครับ ลูกที่เขาสุกก็จะเป็นลูกแดงๆแบบนี้ครับ อีกลูกแดงลูกส้มนะครับ ผักกาดครับ ผักกาดที่สวยๆที่เจอฝนเล่นเละหมดเลยนี่ผมก็จะเอาออกมาเลยครับ สงสารเขาครับ เอาออกแล้วค่อยปลูกใหม่ หน้าฝนนี่ทำอะไรไม่ได้นะครับ เก็บออกหมดเลยครับ เดี๋ยวค่อยหาผักอย่างอื่นมาลงครับ เพราะว่าผักกาดนี้ใบเขาจะโดนน้ำนิดหน่อยเขาก็จะ แตกและยุ่ย ก็พอได้กินนะครับ เป็นผักที่เราปลูกเอง ปลูกเองกินเองครับ เอาออกให้หมดเลย กระถางข้างบนนี้ผมก็จะเก็บออกด้วยกันนะครับ ดูจากสถานการณ์แล้ว ฝนนี่น่าจะ ตกอยู่บ่อยๆอย่างเงี้ยครับ เดี๋ยวเก็บไปแบ่งปัน เพื่อนบ้านครับ แบ่งกันกินนะครับ ผมว่า ถ้าเจอฝนอีกคงจะเละ ต้องทำ หลังคาครับ หลังคาปูพยางให้เขา แต่ว่าผมไม่ถึงขนาดนั้นนะครับ นี่มันเป็นสวนหลังบ้านของ อพาร์ตเมนต์นะครับ ก็ ปลูกเท่าที่ทำได้ เพราะว่าถ้าเอาไว้ก็ น่าจะเละหมดครับ ผักกาดเขาเป็นผักที่เปราะบาง เอาไปแบ่งปันกันกินครับ เอาออกหมดเลยครับ เดี๋ยวผมจะล้างให้เสร็จทีเดียวเลยนะครับ น้ำเต้าครับ จะตัดน้ำเต้าไปด้วยนะครับ เนี่ยครับ น้ำเต้าเหลือลูกเดียว ยอดมะระครับ เก็บเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ มีน้ำเต้า มีมะระครับ แล้วก็จะมีพริก มียอดมะระและผักกาดนะครับ วันนี้ก็ได้ประมาณนี้นะครับ สำหรับปลูกผักสวนครัวไว้กินเองนะครับ ครับ คลิปนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไว้แค่นี้นะครับ เดี๋ยวจะมาอัปเดตคลิปหน้าให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กันนะครับ ขอบคุณครับ อันนี้ต้องเอาไปแบ่งเพื่อนบ้าน